โรงเรียนสังกัดสพฐ.เสนอขอเปิดเรียนแบบ On Site เพิ่มขึ้น ดร.อัมพร พินาสา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเปิดเผยว่า ตามที่โรงเรียนในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้เปิดทำการเรียนการสอนในรูปแบบ On Site ไปแล้ว ในวันที่ 1 พฤศจิกายน จำนวนกว่า 12,000 แห่งนั้น ขณะนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย และยังไม่ได้รับรายงานปัญหาอุปสรรคแต่อย่างใด โดยทุกโรงเรียนที่เปิดการเรียนการสอนแบบ On Site ดำเนินการตามมาตรการที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกำหนดได้เป็นอย่างดี ซึ่งตอนนี้มีโรงเรียนหลายแห่งทยอยเสนอที่จะขอเปิดการเรียนในรูปแบบ On Site อย่างต่อเนื่อง ซึ่งทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ไม่สามารถที่จะคาดคะเนได้ว่าภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ จะมีโรงเรียนที่ได้รับอนุมัติให้จัดการเรียนการสอนแบบ On Site จำนวนทั้งสิ้นกี่แห่ง เพราะต้องขึ้นอยู่กับบริบทของแต่ละพื้นที่ และสิ่งที่จะเผชิญเหตุในอนาคตด้วย ซึ่งหากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น มีผู้ติดเชื้อน้อยลง เราก็สามารถเปิดเรียน On Site ได้ตามแผนการที่วางไว้ ปิดท้ายด้วยการรายงานการเปิดเรียนและรูปแบบการจัดการเรียนการสอน ภาคเรียนที่ 2/2564 ของโรงเรียนในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน